อ้าว ให้โยน
เอาให้โยน
โยนดิ เออ เนี่ยโยนอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันก็มากิน เออ
โยนอะโยน
มันจะโดนจับไม่โดน ไม่โดนเสร็จก็ลงไปกินในน้ำ
ถือดิ ถือไว้ดิให้มันมาจิกไป
โอ้โหนกนางนวล เอ้ย ข้างล่างจะได้กินง่ายกว่าเว้ย นกหรือเป็ดวะเนี่ย โอ้ นกเป็ดน้ำอ่ะเออแล้วมา เป็ดน้ำ เหมือนเป็ดเลยวะ เหมือนต้องเราตาก เออ
มันอยู่ข้างล่าง